เคสนี้ผมขอเล่าให้ฟังนะครับ เคสเนี้ยคือเป็นเคสที่ผมอะไปคุยงานที่โบสถ์แห่งหนึ่งแถวรัชดานะครับ โบสถ์แห่งเนี้ยผมไปคุยงานแล้วก็ผมได้พบกับคนดูแลโบสถ์นะครับ เป็นคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ผมก็บอกคุณลุงว่าทางผมเองเนี่ยทำธุรกิจรับขายฝากจำนอง แล้วก็ผ่านไปประมาณ สอง เดือนครับ คุณลุงคนนี้ติดต่อหาผมผ่านทางไลน์บอกว่าทางเจ้าของโบสถ์ต้องการใช้ยอด สาม ล้านบาท ผมก็เลยวิ่งไปดูงานเพราะงานนี้น่าสนใจ ดูเสร็จเป็นบ้านแถวลาดพร้าว ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ล้าน แล้วก็ทางเจ้าของโบสถ์เนี่ยต้องการใช้วงเงินแค่ สาม ล้าน สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่างานนี้จบภายในไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ แล้วก็สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์มากเลยครับ ทุกคนลองคิดภาพตามนะครับ จากวันหนึ่งที่ผมไปเจอคนดูแลโบสถ์โดยบังเอิญคุยงานอื่นกัน แล้วเขาก็ส่งงานมาให้กับผมเพื่อให้ผมช่วยประเมิน สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์มากเขาได้ค่าคอมจากงานนี้ไปครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ในเวลาแค่ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยคือจุดกำเนิดของการที่ว่าคนดูแลโบสถ์สู่นายหน้าขายฝากได้เงินหลักหลายหมื่นภายในไม่เกิน เจ็ด วัน คุณทุกคนก็ทำได้เหมือนกันเพียงแค่ว่าคุณนะเปิดปากหรือคุณทุกคนอาจจะมีความรู้ด้านขายฝากจำนอง ก็สามารถส่งงานให้กับเราได้เช่นเดียวกัน คนดูแลโบสถ์ทำได้ คุณก็ทำได้ครับ